สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเหมือนกันนะครับ ลิงก์อยู่ล่างทั้งสองลิงก์เลยนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ มีประเด็นอะไรที่เรามาพูดถึงกันบ้างนะครับ ในคลิปนี้ เรื่องแรกครับ โปรแกรมคืนนี้ก็คือเช้าวันถัดไปเนี่ยนะครับ เข้าเช้าวันถัดไปนะฮะ เวลาตีสามนะครับ เราจะต้องไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดูเหมือนง่ายนะ อย่างที่ผมบอกกันไปครับ ดูเหมือนง่าย แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เชฟฟิลด์เอ่ออยู่ท้ายตารางก็จริง แต่ว่าทีมท้ายตารางเนี่ยคือตบทีมบนๆของตารางเนี่ยมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ทีมท้ายตารางเนี่ยมักจะมีพลังแฝงพิเศษขึ้นมานะครับ มาเก็บแต้มได้ แล้วก็แมนยูเนี่ย เวลาแมนยูเจอทีมแบบว่า เอ่อรองลงมาเนี่ยมักจะเล่นไม่ค่อยออก แล้วก็มักจะอ่อนตามนะครับ นั่นคือเรื่องสำคัญนะฮะ เราต้องช่วยกันเชียร์กันนะครับ ซึ่งในเรื่องของเอเดนสันคาวานี่นะครับมีรายงานล่าสุดอัปเดตมาครับ ก็คือคาวานี่กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับสำหรับทีมภาพรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้าง full team มากนะครับ ไม่มีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายนะครับ ตัวหลักกลับมาหมดแล้วนะฮะ นะจากการฝึกซ้อมรูปภาพผมให้ดูไปแล้วจากคลิปที่ผ่านมานะครับ คาวานี่เนี่ยต้องรอเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า พร้อมลงเล่นไหมเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าโอเค เราได้เห็นการกลับมาลงซ้อมก็น่าจะเป็นตัวเลือกกันได้นะครับ โอเคนี่คือความพร้อมเรื่องของทัพนักเตะนะครับ ว่าคนไหนพร้อมบ้างคนไหนไม่พร้อมบ้าง แต่ภาพรวมก็คือมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ นะมาร์กซิยาลที่มีปัญหาก่อนหน้านั้นก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็มารอรุ้นกันว่าจะจัดแผนอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ จากการที่เห็นในเรื่องของการฝึกซ้อมของนักเตะแมนยูนะครับ การฝึกซ้อมล่าสุดนะฮะเพื่อเตรียมทีมก่อนเกมเรื่องแรกครับก็ได้เห็นบรรยากาศการสนทนากันระหว่างป็อกบาแล้วก็บรูโน่นะครับ ก็ หลายๆหลายๆคนเนี่ยหลายๆส่วนก็กำลังจับตารอดูในเรื่องของผลงานการลงคู่กันระหว่างป็อกบากับบรูโน่ที่มันจูนแล้ว เอ่อจูนแล้วมันออกมาในทิศทางดีแล้วกัน เพราะว่าที่มันผ่านมาเนี่ยมันยังแบบไม่กลมกล่อมมากพอยังไม่แบบจูนกันติดมากพอนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูรอบนี้ ซึ่งคาดว่า มีโอกาสเป็นไปได้ที่ป็อกบาน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยในเกมพบกับเชฟฟิลด์นะครับก็ ลงเล่นพร้อมบรูโน่นั่นแหละรอบนี้จะ work ไหมต้องมารอดูกันนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองครับนักเตะที่กำลังที่จะกลับไปสโมสรเดิมอย่างอิกาโลก็มาซ้อมตามปกติ นะครับก็ยังเต็มที่นะครับจนวินาทีสุดท้ายของสัญญานั่นแหละนะครับอิกาโลเป็นคนทุ่มเทอยู่แล้วนะครับเราทราบกันดีนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเอริกบายี่กลับมาลงซ้อมนะครับตัวเซเบ้ก็ลงซ้อมตามปกติด้วยนะครับ นี่คือ เรื่องที่ยืนยันกันได้นะครับแล้วก็ประเด็นที่สามนะครับก็คือ เรื่องของบรรยากาศการฝึกซ้อมครับทุกคนดูแฮปปี้กันมากนะครับไม่มีเรื่องของหน้าบึ้งตึงนะครับบรรยากาศดูอบอุ่นมากในระหว่างการฝึกซ้อมนะครับไม่ได้มีเรื่องที่บาดหมางอะไรกันนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สี่ครับก็คือชุดแข่งนะครับอ่ะชุดซ้อมใหม่นะครับไม่ใช่ชุดแข่งนะฮะขออภัยชุดซ้อมใหม่นะครับเป็นสีส้มนะครับก็ออกมาบ่อยมากครับชุดซ้อมชุดแข่งชุด อะไรต่างๆชุดวอร์มอย่างเงี้ยนะครับชุดวอร์มก่อนแข่งอย่างเงี้ยออกมาเอามาปล่อยให้ขายกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ช่วงนี้น่าจะต้องทำกำไรกันหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทางสโมสรจะมีการออกแบบเสื้อใหม่ๆเข้ามานะครับโอเคนะฮะก็สีส้มตามภาพนี้แหละนะครับชุดซ้อมใหม่นะครับเปลี่ยนกันแบบถี่มากๆนะครับปกติคือไม่ได้เปลี่ยนถี่ขนาดนี้นะแต่ว่าซีซั่นเนี้ย แฟนบอลก็แซวเหมือนกันว่าเปลี่ยนถี่จนแบบตามซื้อไม่ทันแล้วนะครับ แล้วก็มีบทวิเคราะห์จากมาร์คลอเรนสันนะฮะ มีการวิเคราะห์กันออกมาในเกมนัดนี้นะครับซึ่งมาร์คลอเรนสันเนี่ยก็เป็นกูรูชื่อดังนี่แหละนะครับเขาก็ได้มีการวิเคราะห์กันออกมาว่า คือคู่นี้นะครับเอาตรงๆก็คือแมนยูเนี่ยน่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับซึ่งทั้งเชฟฟิลด์นะครับแล้วก็แมนยูมีปัญหาทั้งคู่ครับเชฟฟิลด์ถือว่าอยู่ในท้ายตารางเลยครับผลงานแตกต่างจากซีซั่นก่อนเป็นอย่างมากนะครับทำประตูได้น้อยเสียประตูเยอะมากๆนะครับตั้งแต่เปิดซีซั่นเป็นต้นมานะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องยากครับที่เชฟฟิลด์จะกลับมาฟอร์มเดิมได้เหมือนกับปีที่ผ่านมานะครับแตกต่างกันอย่างชัดเจนส่วนแมนยูมีปัญหาเช่นเดียวกันแต่ดูแล้วเกมวันนี้มาร์คลอเรนสันมองว่าแมนยูภายใต้การคุมทีมของโอเล่น่าจะผ่านไปได้หรือว่าเก็บชัยชนะไปได้แล้วก็สกอร์น่าจะออกมาสองประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับทีมเยือนชนะไปก็คือแมนยูนั่นแหละ นะ โอเคประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของก่อนเกมนะครับที่เอามาอัปเดตกันนะครับแล้วก็ผลสกอร์ซึ่งเป็นการคาดการณ์กันหมดเลยนะพวกผลสกอร์เรื่องของวิเคราะห์ต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของความพร้อมของทีมนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรนะครับคิดว่าแมนยูชนะไหมชนะเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้คิดว่าแมนยูแพ้ไหมคิดว่าเสมอไหมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ แล้วกันนะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมาครับก็เออเป็นในเรื่องของ การตั้งเป้าหมายการเสริมทัพนะฮะก็มันเข้าใกล้ในช่วงตลาดซื้อขายอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะหรือว่าตลาดซื้อขายกลางซีซั่นนะครับมีรายงานจาก เอ บี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์รายงานกันออกมานะครับว่าแมนยูยังคงคิดที่จะเสริมทัพแบบต่อเนื่องนะครับโดยตอนนี้ก็มีการเล็งหลักๆเนี่ยเอาเป็นตำแหน่งนะ ก็คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับ หนึ่งเลยนะครับแล้วก็ตัวริมเส้น แล้วก็แบ็กขวารวมทั้ง มิดฟิลด์นะครับมิดฟิลด์เชิงรับนะฮะนี่คือสี่ตำแหน่งที่แมนยูเล็งกันเอาไว้แล้วก็อาจจะมีการเพิ่มเติมกันบางตำแหน่งในช่วงมกราคมนะครับซึ่งยังไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นนักเตะรายไหนนะครับซึ่งตอนนี้ทางบอร์ดทางคนวงในของสโมสรแมนยูคือหลายๆส่วนในสโมสรแมนยูก็เริ่มที่จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับการเสริมทัพกันแล้วนะครับผมคิดว่าในช่วงมกราคมเนี่ยน่าจะเป็นตัวริมเส้นไม่ก็ตำแหน่งเซนเตอร์นี่แหละ นะครับอาจจะเป็นคนเดียว นะไม่น่าจะสองคนหรอกเพราะว่าจาก เอ่อเรื่องของการเงินแบบนี้โควิด สิบเก้า แบบนี้น่าจะซื้อได้เพียงแค่คนเดียวนะครับส่วนใหญ่น่าจะเป็นข่าว การปล่อยตัวมากกว่านะครับอย่างพวกฟิลโจนโรโฮนะครับโรเมโรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะปล่อยกันไปพวกบรรดาดาวรุ่งที่ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย อาจจะมีข่าวเรื่องของการโละนักเตะเยอะกว่าการซื้อเข้านะครับในมุมมองผมนะนะฮะแต่มันก็มีบางข่าวว่ามีข่าวเชื่อมโยงกับพวกกองกลางหลายๆคนเหมือนกันอ่ะยังไม่ชัดเจนนะแต่ นี่คือมุมมองผมไงก็คือน่าจะเป็นไม่ตำแหน่งเซนเตอร์ก็ตัวริมเส้นฝั่งขวา นะครับ ส่วนประเด็นต่อมาครับก็คือล่าสุดเนี่ยนะครับมันมีแฟนบอลแมนยูเนี่ยไปโถมนะฮะ โถมใส่มิโนไรโอล่าครับคือสลาตันอิบราฮิโมวิชเนี่ยก็เป็น เอ่อเหมือนกับเป็นลูกค้าหรือว่าเป็นคนที่มีเอเย่นก็คือมิโนไรโอล่าแล้วกันนะครับคือสลาตันเนี่ยไปร่วมยินดีที่มิโนไรโอล่าเนี่ยไปรับรางวัลเอเย่นยอดเยี่ยมของยุโรปนะครับในปีนี้นะครับจากตูโต้สปอร์ตนะครับซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ของ ทางอิตาลีนั่นแหละนะครับก็มีการมอบรางวัลกันให้นะครับแล้วก็ทางสลาตันก็ไปร่วมยินดีแต่ทีเนี้ยแฟนบอลแมนยูก็มีการเข้าไปแซวนะครับในโพสต์ของสลาตันอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับคือไปแซวว่าเรื่องของมิโนเรล่าที่แบบ คือได้รับรางวัลได้อย่างไรนะครับทั้งทั้งที่ทำตัวแสบมากทำตัวไม่เหมือนเอเย่นเลยทำนองนั้นนะฮะก็เป็นรางวัลที่เขาบอกว่าเป็นรางวัลเอเย่นยอดเยี่ยมแต่ว่าสิ่งที่แฟนบอลแมนยูมองเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยนะฮะก็คือสิ่งที่เขาทำเนี่ยเอเย่นอะไรอ่ะมาต่อว่าใส่สโมสรถูกไหมครับมาเอ่อให้สัมภาษณ์ เสียใส่สโมสรแมนยูหรือว่าสโมสรอื่นๆก็ว่ากันไปแหละนะครับก็คือแบบทำตัวป่วนอยู่ตลอดเวลามันไม่สมกับคำว่าเป็นเอเย่นเลยนะครับก็นี่คือมุมมองของทางแฟนบอลแมนยูที่ร่วมเข้าไปแสดงความคิดเห็นในกรณีแบบนี้นะครับ ส่วนประเด็นต่อมาครับก็มาเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะทิ้งท้ายกันดีกว่านะครับมีอะไรน่าสนใจนะครับเรื่องแรกครับเป็นเรื่องราวของเดวิดอาราบานะครับ มีรายงานจากสปอร์ตบิลนะครับก็รายงานกันออกมานะครับว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยต่างก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับนักเตะ ตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกรายนี้ครับที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมหนักมากในช่วงเวลานี้ฮะซึ่งน่าจะเป็นการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นะแต่ว่าทั้งสองทีมก็กำลังเพ่งเล็งอยู่กำลัง ติดตามสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็เรื่องราวของโอเดียนกาโลนะครับตอนนี้ก็ ค่อนข้างชัวร์เกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละว่าอิกาโลน่าจะ กลับไปสโมสรเดิมนะครับก็คือกลับไปลีกจีนนะฮะหลังจากหมดสัญญาในช่วงมกราคมนะครับก็ นี่คือสิ่งที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับตั้งแต่คาวานี่ย้ายมาก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าอิกาโลก็น่าจะไปนะครับ ก็ไม่น่าจะพลาดอะไรนะฮะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยมีรายงานกันออกมาเป็นข่าว gossip นะฮะว่า โอเลกุนนาโซชาเนี่ยผู้จัดการทีมของทางแมนยูเนี่ยก็ สนใจแล้วก็ชื่นชอบดีแคนไรท์เป็นอย่างมากนะครับซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเวสต์แฮมแล้วก็เป็นเป้าหมายเดิมของ Manchester United อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นกับตอนนี้มันยากมากครับตอนนั้นเนี่ยยัง เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีทีมไหนให้ความสนใจ นะครับแล้วก็ราคาไม่แพงจนเกินไปแต่ว่าตอนนี้ราคามันดีดไปสูงมากนะครับแล้วก็มีหลายๆทีมในอังกฤษเนี่ยโดยเฉพาะอังกฤษเนี่ยก็ให้ความสนใจเยอะอย่างเช่น chelsea อย่างเงี้ยตอนนี้โดนดันขึ้นไปเป็นตัวเต็งละเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับนะก็นี่คือเรื่องราวของดีแคนไรท์ที่เอามาพูดถึงกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข่าวนะครับซึ่งเป็นข่าวที่ผมก็งงเหมือนกันอยู่ดีเนี่ยแมนยูไปมีข่าวซะงั้นครับแล้วก็ผมไม่รู้ด้วยนะว่าไปมีข่าวตอนไหนด้วยนะครับก็เป็นนักเตะของทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับชื่อว่าจามาลโมซิล่านะครับเป็นตัวรุกเป็นลูกครึ่งสัญชาติอังกฤษนะครับซึ่งรายงานจาก Daily Mail เนี่ยเขาบอกว่า ดาวรุ่งรายนี้ของทางบาเยิร์นเนี่ยนะครับคือสัญญาใกล้ที่จะหมดแล้วก็มี บิ๊กทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจซึ่งสโมสรหนึ่งในนั้นเนี่ยมีสโมสร Manchester United เราด้วยนะครับแล้วก็ทางบาเยิร์นเนี่ยก็พยายามที่จะรีบแก้ไขปัญหานั้นโดยการรีบยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับดาวรุ่งรายนี้เป็นค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่สูงมากจริงๆนะครับทั้งๆที่เพิ่งขึ้นมาสู่ทีมชุดแรกของทางบาเยิร์นได้ไม่นาน แต่ที่ผมแปลกใจนะฮะอย่างที่ผมบอกไปก็คือถ้าเราไปไล่เลียงข่าวมาดูก่อนหน้านั้นครับแมนยูไม่เคยมีข่าวกับดาวรุ่งรายนี้เลยนะครับเหมือนกับเอาแมนยูไปเอี่ยวเฉยๆเอาไปเกี่ยวเฉยๆเพื่อเป็นการผลักดันค่าเหนื่อยหรือเปล่า นะครับเป็นการเรียกค่าเหนื่อยหรือเปล่านะครับก็ ข่าวนี้เป็นข่าวที่แปลกเหมือนกันสำหรับผมนะซึ่ง ถ้าเกิดแฟนบอลเห็นข่าวนี้ก่อนหน้านั้นก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วกัน แต่สำหรับผมนะผมไม่เคยเห็นข่าวดาวรุ่งรายนี้กับแมนยูเลยนะก่อนหน้านั้น อยู่ดีก็มามีข่าว ซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งเห็นข่าวนะครับ เพิ่งเห็นข่าววันนี้เลยนะฮะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับ ความเคลื่อนไหวของอามัดดิยาโลกันหน่อยนะครับ มีอะไรน่าสนใจนะครับ ก็ รายงานเรื่องแรกนะครับ ก็คือใบอนุญาตของอามัดดิยาโลเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะ ถึงแม้ว่าทางสโมสรแมนยูบอกว่าจะเสร็จสิ้นในช่วงมกราคมพอดีนะครับ แต่ว่าทางรายงานจากสื่ออิตาลีบอกว่า คือรายละเอียดมันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบอนุญาตยังต้องรออีกพอสมควร นะครับ ก็ถ้าเกิดยังไม่เสร็จก็อย่างที่ผมบอกไปก็ต้องรอไปอีก อาจจะพร้อมใช้งานหรือว่าพร้อมย้ายมาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าก็ได้ ถ้าเกิดไม่เสร็จสิ้นในช่วงมกราคมนี้ แต่มันยังพอมีเวลานะครับ เพราะฉะนั้นรอดูกันไปก่อน อาจจะเสร็จสิ้นทันก็ได้ในช่วงมกราคมนะครับ นี่คือความเคลื่อนไหวเรื่องแรก ก็คือเรื่องของ การขอใบอนุญาตการทำงานนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองนะครับ ความเคลื่อนไหวที่สองเนี่ยก็คืออามัดดิยาโลเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสกับทีมชุดแรกของอาตาลันตาเลย หรือว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสการลงสนามเลยนะครับ และนั่นคือสิ่งที่สโมสรแมนยูเนี่ยต้องดูแลนักเตะรายนี้เป็นอย่างดีหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสทำให้ความฟิตนะครับ จังหวะการเล่นต่างๆเนี่ยก็ต้องมาปรับกันใหม่หมดนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องเป็นห่วงกันนะครับ ประเด็นที่สามครับก็คือการมาของอามัดดิยาโลเนี่ยมันก็น่าจะคล้ายๆกับฟากุนโดนั่นแหละนะครับ เพราะว่าวัยใกล้เคียงกันนะครับ คือฟากุนโดย้ายมาแล้วมีเรื่องราวอย่างไรครับ ฟากุนโดมาปุ๊บก็ต้องมาปรับจังหวะการเล่นใหม่นะครับ แล้วก็ต้องไปเล่นให้กับชุดไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เพื่อเป็นการเค้นฟอร์มก่อน เป็นการปรับจังหวะให้เข้ากับทีมได้ก่อนนะครับ ปรับจังหวะให้เข้ากับสไตล์การเล่นต่างๆนะครับ ปรับตัวแล้วกันนะครับ ไปอยู่กับชุด ยู ยี่สิบสาม ก่อนนะครับ ซึ่งอามัดดิยาโลก็ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งบางสโมสรเนี่ย บางทีเขาซื้อมาแล้วเขาอาจจะพร้อมใช้งานเลย แต่ว่าสำหรับแมนยูเนี่ยจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามลำดับนะครับ ค่อยๆปรับตัว ค่อยๆปรับตัว แล้วก็พอสุกงอมพอที่จะ สามารถลงเล่นให้กับทีมชุดแรกได้แล้วนะครับ โค้ชพอใจแล้วก็ เดี๋ยวก็จะมีโอกาสมาเองนะครับในตอนนั้น เพราะฉะนั้นอามัดดิยาโลมีโอกาสที่จะ ลงเล่นให้กับชุดไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของแมนยูไปก่อน ก่อนที่จะโดนผลักดันขึ้นมาสู่ทีมชุดแรกนะครับ ความเคลื่อนไหวที่สี่นะครับก็คือ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่ทางอามัดดิยาโลแล้วก็ฟากุนโดน่าจะมีโอกาสพร้อมๆกันนะครับอาจจะเป็นในช่วงมกราคมเลยไหมหรือหลังจากช่วงมกราคมนะฮะแต่โอกาสทั้งคู่น่าจะมาพร้อมๆกันนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับอย่างแรกเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก็คือ รอดูก่อนว่าอามัดดิยาโลจะได้รับใบอนุญาตการทำงานไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับมันจะทันไหมแต่ในใจผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทันอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่หยิบยกมาพูดถึงกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ